ราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลดงสุวรรณ และพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ที่มาชุมนุมพร้อมเพรียงกันณมณฑลพิธีแห่งนี้ ล้วนมีความปลาบปลื้มปิติ โสมนัสเป็นล้นพ้น ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ต่างชื่นชมในพระบุญญาบารมี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณปกเกล้าปกกระหม่อม ที่มีต่อปวงพระสงฆ์นิกร ตลอดระยะเวลายาวนานที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้อุทิศพระวรกาย พระปัญญา และพระราชทรัพย์ ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่ออำนวยประโยชน์แก่อาณาประชาราษฎร์ โดยได้พระราชทานความช่วยเหลือพระสงฆ์นิกร ผู้ยากไร้ให้สามารถพึ่งพาตนเองในด้านต่างๆได้อย่างมั่นคงยั่งยืน และทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ เคียงคู่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยพระราชหฤทัยที่เปี่ยมด้วยเมตตาธิคุณเป็นที่ประจักษ์ประทับอยู่ในใจพระสงฆ์นิกร และก่อให้เกิดความสงบร่มเย็น ตลอดขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต
ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต
ประกาศสมานฉันท์
ประกาศสมานฉันท์
พร้อมเพรียงกันเฉลิมพระเกียรติ
พร้อมเพรียงกันเฉลิมพระเกียรติ
และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม
และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม
ถวายพระพรชัยมงคล
ถวายพระพรชัยมงคล
ด้วยความจงรักภักดี
ด้วยความจงรักภักดี
ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย
ภาพแห่งพระศรีรัตนตรัย
พระบารมีแห่งพระสยามเทวาธิราช
พระบารมีแห่งพระสยามเทวาธิราช
ตลอดจนพระเดชานุภาพ
ตลอดจนพระเดชานุภาพ
แห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์
สมเด็จพระบูรพมหากษัตริย์ราชเจ้าทุกองค์
ได้โปรดดลบันดาล
ได้โปรดดลบันดาล
อภิบาลและประทานพร
อภิบาลและประทานพร
ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ทรงพระเกษมสำราญ
ทรงพระเกษมสำราญ
พระราชหฤทัยชื่นบาน
พระราชหฤทัยชื่นบาน
มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน
มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน
พระเกียรติคุณขจร
พระเกียรติคุณขจร
ขจายแผ่ไพศาล
กระจายแผ่ไพศาล
สถิตเป็นมิ่งขวัญ
สถิตเป็นมิ่งขวัญ
แก่พระสงฆ์นิกรชาวไทย
แก่พระสงฆ์นิกรชาวไทย
ตลอดจิรัติกาลเทิน
ตลอดทิรัติการเทอญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ขอเดชะ
ท่านประธานนะครับ ได้
ให้ก่อเกิดความสามัคคี สี่ เพื่อให้ประชาชนได้แลกเปลี่ยนปัญหาต่างๆร่วมกัน ห้า เพื่อให้ส่วนราชการ ผู้นำท้องที่ ท้องถิ่น และคนในชุมชน ได้มีส่วนร่วม ในการแก้ไขปัญหาด้วยกัน การจัดงานในครั้งนี้ก่อเกิดความสามัคคี สี่ เพื่อให้ประชาชนได้แลกเปลี่ยนปัญหาต่างๆร่วมกัน ห้า เพื่อให้ส่วนราชการ ผู้นำท้องที่ ท้องถิ่น และคนในชุมชน ได้มีส่วนร่วม ในการแก้ไขปัญหาด้วยกัน การจัดงานในครั้งนี้ขอเรียนเชิญครับ
ท่าน เรียนท่านนายกองค์การบริหารส่วน ตำบลดงสุวรรณนะครับ ท่าน นายก กาชาด รณรงค์ส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชาชน ในการขับเคลื่อนการดำเนินงานไปในลักษณะทำให้เกิด วัฒนธรรมสันติวิธี ที่ยึดหลักความเป็นกลางความมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน
ทุกๆท่านเลยนะครับ ผู้นำท้องที่และผู้นำท้องถิ่น และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกๆท่านด้วยนะครับที่ได้ให้เกียรติมาร่วมงานในครั้งนี้นะครับ